เอาละครับก็จังหวะนี้ก็เดินทางมาถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือโรงเรียนดอยสะเก็ดวิทยาคมครับ โรงเรียนแบบนี้ผมบอกเลยครับค่าเทอมเท่าไหร่ครับค่าเทอมเป็นแสนนะครับแหมไม่ใช่ครับผม นี่นะครับก็ถึงจุดรวมพลแล้วนะครับโอ้โหทยอยเข้ารถตู้ของโรงเรียนกันนะ
คิดทำ vlog เหรอ กินแล้ว
ใช่ สวัสดีครับ Hello everyone
คนบอกจะเลี้ยงแต่ไม่เลี้ยงนะครับ ฟ้องฟ้องฟ้อง
เลยครับ
นี่ อยากไปซื้อเยลลี่ต่อ แต่ว่าไปไม่ได้แล้ว
<laughs> นุ่นคนนั้นอยากไปซื้อเยลลี่
ส่วนคุณนุ้ยยังอ่านเว็บตูนแต่อ่านไม่ได้เพราะเมาหัวนะครับ
ไม่มีเน็ตครับ
มันไม่มีเน็ต
ไม่มีเน็ตอ๋อไม่มีเน็ตไม่มีเน็ต
ไปกันต่อเลย เย
ไปกัน้ต่อไปกันต่อ
Hello <laughs> เอาละครับก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะครับก็เรามาพักที่โรงแรมวิ วิโวเทลนะครับ วิโวเทลเอ็กซ์เพรสโฮเทลอ่า วันนี้นะครับเราก็จะมาสำรวจห้องที่ผมได้นะครับก็คือห้องสามศูนย์ห้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินสยามแล้วก็ไปขึ้นรถไฟกันนะครับ ไป let's go และแน่นอนครับ เห็นอะไรไหมครับถ้าบัตร กดรหัส ใช่ครับ ไม่มีบัตรครับผม เรียบร้อยนั่งรอเพื่อนเลยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นห้องพักที่ผมพักนะครับโอ้โห สะดวกสบายเลยครับ ข้างในห้องพักก็ เตียงนุ่มขนาดนี้ขออนุญาตจำนะครับ โอ้ย ก็เราก็จะมาจัดของนะครับแล้วก็ไปจุดรวมพลหกโมงนะครับเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็ครับก็ แต่งตัวเสร็จแล้วครับผมอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ไปจุดรวมพลกันเลยครับ สุดยอดครับ
แล้ว
อันนี้จะไปไหนครับเนี่ย
เราจะไป สยามสแควร์
เย้ เจอกันครับ เรื่องฟ้าครับ จะไปไหนครับผม
เราจะไปความลับ
เอาละครับผมก็มีอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆมาบอกนะรอดูเลย อย่าลืมกันนะครับกดไลค์ แต่แนววันนี้นะครับคุณพี่กินนะครับจะมาชิม เค เอฟ ซี นะครับข้าวเย็นนะครับ เริ่มจากเซตคนโสดคนเหงาเลยนะครับ เพราะมีอยู่เซตเดียวครับผม ว้าว
อืม อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
สุดยอดเลยครับแต่แนว เสร็จแล้วนะครับก็เดินทางไปบางอ้อนะครับ จากสถานีหมอชิด Let's go กลับที่พักกันครับผม <sighs> เดินจนเหนื่อยแล้วครับ โคตรกว้าง ขึ้นสถานีกันครับ Let's go เอาละครับก็ผมก็ได้แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือชุดนอนนะครับ Spider-Man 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 ครับก็หลังจากอดดูดาวนะครับ เนื่องจากไม่มีดาดฟ้า เราก็จะต้องหนีไปนอนนะครับ โอ้โห นอนครับ โอ้โห สบายมากครับผม แอร์นี่ฉ่ำเลยครับ ก็วันนี้นะครับ หลังจากเราได้เดินทางแล้วก็ไปเที่ยวสยามพารากอนมานะครับ ก็เหนื่อยมากๆครับ เราไปดูพรุ่งนี้กันเลยนะครับ พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม เราจะแต่งตัวสูทไปไหนกันครับ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับ โอ้โหฝันดีนะครับทุกคนครับ Good morning ทุกคนนะครับ เช้าแล้วครับผม อืม เรามาดูวิวกันครับ โอ้ very good ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะครับ แต่งตัวแล้วก็ไปรวมตัวกันเจ็ดโมงครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วครับ ไม่รู้จะทำทันหรือเปล่า นี่นะครับก็จะเป็นอาคารรัฐสภาแห่งประเทศไทยที่เราจะเข้าไปศึกษาดูงานกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่รัฐสภาต้นกล้าครับผม
โอ้โหเราจะไปดูคุณเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆทำอะไรอยู่ เพื่อนเราทำอะไรคะเพื่อนเราทำอะไรอยู่
มา
<laughs> ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่เพื่อนเรากรีนอาหารเช้านะคะ
ยำมี่
เพื่อนเรากินอาหารเช้า
กฎหมายทุกอย่างเราได้รู้ว่าที่นี่คือกระบวนการนิติบัญญัติ เราได้รู้ว่า
มือสองยักไหล่สามกระทืบเท้า
ครับผม กราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับกับผมดรกิติรัตน์แซ่พาน สมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราธิเบศรนะครับ
School in Parliament นะครับ ซึ่งกำลัง เข้ามา ฟังอยู่ ท่านบนขณะนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ให้ความสนใจมาฟังการประชุมของ สภาผู้แทนราษฎรขอบคุณครับ
อันนี้นี่ปราสาทไร้ขอบเขตชัดๆครับผม Demon Slayer ต้องเข้าละ Let's go.
เราจะกลับเราจะกลับ
บ๊ายบายนะครับ
จบแล้ววันเดย์
วันเดย์เฮ้ยมีครูล่ะครู
อันนี้ไม่ใช่ว่าของผมแล้วนะครับ
เราถ่ายให้ไงเราถ่ายให้ไง เออ
และแล้ว ผมก็เจอพี่แบทด้วยครับ เป็นประธานสภาคนเก่า ก็เลยขอถ่ายรูปไปนิดหน่อยนะครับแรกที่เห็นนี่ดีใจมากๆเลยนะครับ จะบอกให้ เอาละครับ จังหวะนี้นะครับ ก็เราก็เดินทางมาถึงอยุธยาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเช็คอินที่โรงแรมอะไรครับ โรงแรมพร้อมสุขอยุธยานะครับผม นี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็รวมตัวกันไปกินข้าวเย็นนะครับ Let's go.
เข้าใจกันแบบอันนี้มากเลยอะไรกินกินเราจะทำ
Let's go. พี่ว่าครับ เห็นจานนี้ไหมครับ ผมลองกินครั้งแรกแล้วอร่อยมากเลยครับ แล้วตอนนี้ผมก็ลืมชื่อแล้วครับ <laughs> กินเข้าไปแล้วละลายในปากเลยครับ อร่อยมากครับ Let's go Go to sleep ครับผม และแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราไปดูงานสภามาแล้วนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้โอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ เอ้ยพรุ่งนี้ถูกแล้ว เราจะไปเที่ยววัดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ที่อยุธยานะครับ ซึ่งตอนนี้เราเช็คอินอยู่ที่เอ่อโรงแรมในอยุธยานะครับ จะเป็นยังไงจะตื่นเต้นไหมครับ ไปดูกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปนะครับ ขออนุญาตเอ่อรีวิวห้องพักโรงแรมนี้นะครับ ภายใน สามวิครับผม เริ่ม โอเคครับผมหลังจากที่รีวิวห้องเสร็จไปสามวินะครับ ก็ได้เวลาเข้านอนครับผม sleeping ครับผม let's go ก็คือทั้งคลิปนี้ก็จะพูดแค่ว่านะครับ let's go แล้วก็ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับครับผม เอาละครับก็วันนี้ก็มาอยู่กับจังหวัดอยุธยานะครับผมก็หลังจากที่เราออกจากห้องพักเราก็มาเที่ยวอยุธยากันครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นโซนก่อสร้างครับผมก็ไม่รู้ว่าสร้างอะไร เราจะไปเที่ยวตรงนู้นกันครับนู่นเห็นไหมทุกคน ตรงนั้นตรงนั้นไม่ใช่ตรงนี้เออ let's go ย้อนยุคไปสมัยอเจ้าแล้วครับ <coughs> ท่านมาดทุกข้าน่ะย้อนยุคมาสมัยอเจ้าแล้วนะท่าน บ่มีหยังมาพังทลาย ความรักของสองลงได้แม้ดินสลาย <coughs> ก็ซิงซองไปทีหนึ่งเลยครับผม เดี๋ยวไปดูข้างในต่อครับ นู่น นี่นะครับเราจะไปดูข้างในกันนะครับ โอ้โห เก่ามากเลยครับ วัดสมัยเมื่อก่อนนะครับ อันนี้ก็ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห นี่นะครับ ก็ถ้าสังเกตก็ดูรูปปั้นนะครับ ส่วนใหญ่แทบจะทุกองค์ในนี้นะครับ แตกหักหมดเลยครับ ก็ผุพังไปตามกาลเวลา ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ว่า มันน่าเข้ามากเลยนะครับ แต่มันเข้าไม่ได้ครับ ดูนั่นสิครับ Look at that ห้ามปีน ห้าม ห้ามปีนป่าย Don't sit on or climb this area. จริงๆ อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ มันสวยมากเลยครับ ยกเว้นที่เขาก่อสร้างนะครับ ถ้าไม่มีที่เขาก่อสร้างมันก็จะสวยกว่านี้มากเลยครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ครั้งหน้าค่อยมาใหม่ ตอนนี้นะครับเราก็จะไปจุดรวมพลแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาละครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหมครับ ก็ถือว่าเป็นทริปที่ยาวนานเลยทีเดียวครับ เราก็ได้รู้การทำงานของพี่ๆสสกันนะครับ ต้องยอมรับเลยครับ พี่ๆสสทำงานกันหนักมากเลยครับ ผมชื่นชมเลยครับ ก็ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติง กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย